สวัสดีค่ะ อ้อค่ะ เอค่ะ วันนี้พวกเราอยู่ที่เกาะเกร็ด
ก็สวัสดี เพื่อนๆชาวซุปแจ็ค Channel นะฮะ วันนี้ยังขอใช้ซุปแจ็ค Channel อยู่นะ ซึ่งสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ก็วันนี้นะครับก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนั่นแหละ ในต้นคลิปเนาะที่บอกว่าวันนี้พวกเราอยู่ที่เกาะเกร็ดใช่ไหมใช่แล้วครับ วันนี้พวกเราอยู่ที่เกาะเกร็ดจริงๆนั่นแหละครับ ก็วันนี้พวกเรามาทำอะไรที่เกาะเกร็ดนั้น ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะฮะ แฟนๆช่องซุปแจ็ค Channel เนาะ แล้วบางคนก็ยังงงว่าเอ๊ะช่องซุปแจ็ค Channel หายไปไหนเนาะจริงๆเราไม่ได้หายนะ เราทำการ rebrand ช่องใหม่นะฮะซึ่ง เราเปลี่ยนโลโก้ แล้วเราก็ตั้งชื่อช่องใหม่ ชื่อช่องว่า A Life of Travel นะฮะ ซึ่งวันนี้นั้นเราจะพาทุกคนนะ ไป รู้จักกับเกาะเกร็ดในมุมของพวกเรา นะฮะกับน้องๆอีก2คน ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะฮะอยากจะฝากเพื่อนๆเนาะกดไลค์ กดคอมเมนต์ใต้คลิปนะฮะร่วมพูดคุยกันได้นะครับผม ก็ขอให้ทุกคน รับชมคลิปอย่างมีความสุขนะ
เตรียมเหรียญ
ที่เรือนะคะสำหรับการโดยสารข้ามฟากด้านบนศาลานะคะท่านละ3 บาทนะคะ ถ้ามาหลายๆท่านรบกวนแจ้งด้วยนะคะ รอบบ่าย2 โมงนะคะเรามีเรือนำเที่ยวรอบเกาะเกร็ดนะคะ เรือนำเที่ยวรอบเกาะเกร็ดรอบบ่าย2 โมงนะคะติดต่อจองตั๋วสำรองตั๋วได้นะคะเราขายจำกัดที่นั่งนะคะเพียงท่านละ90 บาทเท่านั้นนะคะ
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
นักท่องเที่ยวท่านใดนะคะยังไม่เคยนั่งเรือรอบเกาะเกร็ดแนะนำนะไปนั่งเรือรอบเกาะเกร็ดสักหนึ่งรอบนะคะ
สองคนค่ะสอง
นั่งเรือรอบเกาะเกร็ดก็จะมองเห็นเป็นแสงสีสวยสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะเราจอดแย้งให้ด้วยนะคะ แล้วไหว้พระนะคะที่วัดแสงนะคะจอดแย้งไหว้พระนะคะไปสักการะพระวรามนะคะ
เรือเที่ยวต่อไปกี่โมง
จอดแย้งไหว้พระนะคะ
อ๋อหมายถึงเรือแบบเที่ยวรอบเกาะเกร็ดอ๋อ
การข้ามเรือนะครับที่จะมาเกาะเกร็ดนั้นจริงๆไม่ไกลเลยนะแค่อึดใจเดียวก็ถึงนะฮะ ก็พอลงเรือมาแล้ว ก็จะมีประกาศนะเก็บค่าเรือ ของผู้โดยสารนะฮะที่ข้ามมาก็แค่ท่านละ3 บาทซึ่งไม่แพงเลย นะแต่มันก็คุ้มค่านะเพราะมันก็ใกล้นิดเดียวเองเนาะก็ถ้าว่ายน้ำข้ามมาได้ก็ว่ายแหละแต่มันก็ไม่ควรทำใช่ไหมทุกคนพอข้ามมาแล้วเราก็เข้ามาที่วัดเนาะก็ผมจำชื่อวัดไม่ได้แล้ววัดอะไรไม่รู้อะ แต่วัดที่นี่นะเขาจะให้เรา บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะแล้วก็ไหว้กันข้างนอกนะเขาไม่ให้เอาดอกไม้ธูปเทียนเข้าไปในวิหารในโบสถ์เลยเพราะว่าอาจจะเรื่องของควันอะไรอย่างเงี้ยเนาะอาจจะเป็นอันตรายต่อเราพวกเราเองด้วยต่อเจ้าหน้าที่ต่อ พระที่ต้องอยู่ในนั้นทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะจุดธูปในที่โล่งๆก็ ไม่เป็นอันตรายดี นะครับ พระพุทธรูปที่นี่นะครับ ดูแล้วมีความสง่ามากนะ สวยงามมากจริงๆนะ
ก็เดี๋ยวเรามาปิดทองบูชาพระด้วยแผ่นทองเพื่อเสริมสิริมงคลกันนะครับ เดี๋ยวให้น้องเอติดก่อนเลย แล้วน้องเอก็จะปิด ทอง บูชาบริเวณหน้าอกของพระพุทธรูปนะครับ เขาว่ากันว่าปิดบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นที่รักที่ชื่นชอบของผู้คนทั่วไปนะ ส่วนน้องอ้อนี่ ปิดที่ฐานองค์พระพุทธรูป เขาบอกว่าจะเสริมสร้างอาชีพการงานให้มั่นคง และส่วนผมนะ ผมก็จะปิดที่บริเวณมือ บริเวณมือนี้เขาบอกว่าจะเป็นที่น่าเคารพยกย่องนะครับผม
ช่วงนี้ก็อยากพยายามดันให้น้องนะได้ออกกล้องกันเยอะๆนะ ก็พยายามให้ฝึกพูดหน้ากระจกจะได้ไม่เขินกันเวลาพูดหน้ากล้องนะครับ ในอดีตเกาะเกร็ดไม่ได้เป็นเกาะอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้นะฮะ แต่ในสมัยอยุธยา พระเจ้าอยู่หัว ท้ายศักดิ์มีรับสั่งให้ขุดคลองลัดน้ำนะฮะเพื่อไม่ให้น้ำมันท่วมทีนี้เกิด กระแสน้ำเปลี่ยนทิศทางก็เลยเกิดการกัดเซาะ แม่น้ำแล้วก็กลายเป็นเกาะขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ อาคารพิพิธภัณฑ์นี้นะครับก็จะเป็น2ชั้นนะครับชั้นล่างก็ชั้นที่เราอยู่นี่ก็จะแสดงในส่วนของหม้อไหโบราณแล้วก็พวกแจกันอะไรทำนองนี้ ตอนนี้ก็ขึ้นมาชั้น2แล้วนะฮะส่วนชั้น2นี้เราก็จะ พบเห็นเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องใช้ของเจ้านายสมัยก่อน ก็ถามคุณป้าเจ้าหน้าที่เนาะว่า ของพวกนี้ได้มาจากไหนเขาบอกก็ได้มาจากบริจาคมั่งแล้วก็เก็บมั่งนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นของตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องบรรทม ของ พระเจ้าบรมมหายิกาเธอกรมสมเด็จพระสุดารัตนราชประยูรเราก็จะสามารถมองเห็นจากกระจกเท่านั้นนะทุกคนเพราะว่าข้าวของข้างในนี่ก็คือก็จัดแสดงไว้ยังอยู่เหมือนเดิมเลยเขาบอกว่าอย่างนั้นนะฮะส่วนนี่ก็จะเป็นสกุลเงินนะฮะซึ่งสยามประเทศเราในสมัยก่อนนั้นก็คือค้าขายเนี่ยแบบรุ่งเรืองมากเนาะ เราก็จะเห็นเงิน ทุกสกุลเลย มีทั้งเงินหยวนเงินรูปีเงินดอลลาร์เนาะเงินกีบเงินจาร์ดเงินลิงกิตอะไรพวกเนี้ย เยอะมากเลยนะครับ
วันนี้มา ร่วมพูดคุยกันนะเพราะว่า พวกเราก็ได้โชว์ตัวน้องประมาณสัก 2-3 EP แล้วเนาะ
สองใช่ใช่
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ตอนแรกอะ เรื่องการทำวิดีโอ YouTube เนี่ยจริงๆผมถอดใจไปแล้วเพราะว่าผมทำแล้วมันเหนื่อยบอกเลยมันคิดคนเดียวทำคนเดียวตัดคนเดียวซึ่ง ทำแล้วมันไม่มีคนดูเพราะว่ามันไม่มีเขาเรียกอะไรมันไม่มีแรงบันดาลใจ ใช่ครับก็เลยว่าถ้างั้นไม่เป็นไรเราก็เลยคิดว่าแต่เรายังเป็นสิ่งที่เรารักเราก็ทำต่อไป ที่ในเมื่อเป็นสิ่งที่เราชอบเราก็ไม่เลิกล้มความตั้งใจนะแต่ว่าเราอาจจะทำน้อยลง มีทริปอะไรก็ตัดแล้วก็ลงให้เพื่อนดูแต่ทีนี้ปัญหาคือพอความไม่ต่อเนื่องเนี่ย YouTube เขาก็ไม่ค่อยเปิดการมองเห็นให้เราเท่าไหร่
ใช่
นะ จน มันเกิดแรงบันดาลใจเพราะว่ามีน้องสองคน นะ ก็คือเขามาเจอกัน
เจอกันทริปหน้า
ท ริปน่านเนาะใช่ทริปน่านตอนนั้นก็คือยังไม่มีอะไรนะยังเฉยๆ
ใช่ ใช่ยังเฉย
ก็ผมก็เก็บภาพผมไปเพราะว่าผมก็เหมือนแบบไปเที่ยวผมก็ เฮ้ยมันก็สนุกอ่ะผมก็จะเก็บก็เป็นความตั้งใจที่จะทำอยู่แล้วจน พอเราแยกย้ายกันกลับบ้านทุกคนก็มีหน้าที่ต่างกันเนาะ
ก็ต้องแยกย้าย
ใช่ก็ต้องแยกย้ายจนน้องติดต่อมาบอกว่าพี่หนูอยากสร้างตัวตนพี่สร้างกับหนูไหม เราก็ถามว่าจะทำอะไรก็ทำคลิปไงพี่อย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ผมอะ จุดประกาย ขึ้นมาอีกทีหนึ่งแบบว่ามีพลังที่จะมาสู้กับ YouTube อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ คนที่เป็นแฟนช่องซุปแจ็ค Channel ก็จะเฮ้ย งงว่าช่องซุปแจ็ค Channel หายไปไหนแล้ว ใช่ตอนนี้คือผมได้ทำการ rebrand ช่องไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่
อ่าฮะก็เปลี่ยนชื่อช่องนะฮะก็ชื่อช่องอะไรยังจำไม่ได้เลยเนี่ย
อ๋อนี่ช่องตัวเอง
<laughs> ก็ชื่อช่องนะช่อง A Life of Travel
Life of Travel Travel
เนาะก็ช่วยกันคิด3คนนะฮะ แล้วตอนนี้ผมก็ได้น้อง2คนมาเป็น โปรดิวเซอร์นั่นแหละก็คือมาช่วยกันออกหน้ากล้องด้วยแล้วก็ผมตั้งใจว่าจะให้น้องเอเป็นการตลาด ส่วนอ้อก็ยังไม่รู้ <laughs> แต่ว่าทุกคนก็จะมีหน้าที่นะส่วนผมก็จะพยายามเป็น produce ในการ คิดแล้วก็คิดคอนเทนต์ใหม่ๆเพื่อจะให้แฟนๆช่อง A Life of Travel เนี่ย ได้เห็นมุมมองใหม่ๆที่เราพยายามสรรสร้างแล้วก็ตั้งใจที่จะทำนะ
ใช่
เราสัญญาว่าเราจะไม่หมดไฟ นะ
ใช่มันเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วมันก็แบบ
เราจะทำตั้งใจ
มันใช่มันสิ่งที่เราจะทำนี่แหละ
ยังไงก็ขอให้ ทุกคนนะครับแฟนๆไม่ว่าจะเป็นแฟน เป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ช่องซุปแจ็ค Channel นะฮะก็ บอกว่าไม่ได้หายไปไหนเราไม่ได้หายไปไหนผมไม่ได้หายไปไหนพี่แจ็คยังอยู่นะครับเพิ่มเติมคือน้องเอกับน้องอ้อนะฮะน้องเป็นฝาแฝด
เอ้แล้วน้องอ้อค่ะ
นะคือยังไงก็ขอแรง
นะความติดตามสนับสนุน
แฟนๆเนาะ ใช่ สนับสนุนพวกเราเหมือนเดิมนะครับผม ก็ ขอบคุณนะครับทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามารับชม ช่องนี้พวกเราสัญญาว่าพวกเราจะเติบโต และจะมีอะไรใหม่ๆมาให้ดูเสมอๆนะครับ
ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ใช่ค่ะ
ใช่ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
อันนี้แหละครับปัญญาตลาดแตก
10 บาททุกอย่างเลยใช่ไหมลุง
อ๋อ
ของผมดารามาซื้อกันได้ดารามากันเยอะครับผมเคยเห็นไหมล่ะไปเยอะแล้วน้องกัน เฮ้ยไม่เอาสองวันนะ
ขอ10บาทมีเหรียญ10
อ๋อวันนี้วัน
อันนี้มีเอาแบงค์ยี่ไป
ดีไป เห็นไหมขอบคุณครับ
กินเหมือนเด็กเลยนะ
ถ่ายรูปได้นะสุดหล่อแต่ถ่ายใจลุงไม่ได้เพราะใจยังไม่ว่าง
ไอ้ยา
นี่ถ่ายรูปให้น้องจับตัวนี้ไอ้ตัวเล็กจับตัวอันใหญ่อะจับดึงขึ้นมาแล้วก็ถ่ายนะโยกนิดนึงอย่าโยกใจลุงนะจ๊ะ
เย้ยอันเท่าไหร่ครับลุง
เอาดึงไม่ออกเลยลุง
ออกสิโยกสิโยกอันนั้น70อันเล็ก20มันเป็นผลไม้นะไม่ใช่น้ำตาลนะลูก
อ๋อ ลุงให้เลย ผลไม้อะไร
เธอถ่ายตรงไม่ดีฝ่าน้องจะได้ดูตรงนี้ด้วยลูกไอ้ตัวเล็กหยิบคนละอันถ่ายคนละข้างสิ
หนูจะเอาอันเนี้ย
อันนั้น10 บาทลูกเขาเรียกบ๊วยสอดไส้ไม่ได้สอดใจนะจ๊ะ
นั่น
อันนี้คนไหนของเราอันนี้คนนี้หรือคนนู้น
ฮะ
คนนี้หรือคนนู้น
ไม่มีของใครเลย
เด้อทำไมอ่ะอะไรหน้าตาเราหล่อนี่ลุงไม่เชื่อเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่อันนี้คือ น้องสาวทั้งคู่เลย
นะ เห็นหน้าตาแกหล่อไง
แฝด
แดดไหม
เป็นแฝดเป็นแฝด
มองเห็นไหมลูก
เอาอันไหน
ขอบคุณครับโชคดีร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ
เอาอันนั้นไม่เอาเหรอเอออไม่เอาเหรอ
มะนาวอร่อยมันเป็นผลไม้นะลูกไม่ใช่น้ำตาลนะลูก
อันเล็กอันเท่าไหร่ฮะอันเล็กอันเท่าไหร่
อันเล็ก20 บาทพอ
อันเล็ก20
ครับ อันนี้ถ้าเราไม่กินอย่าใส่ตู้เย็นนะลูกเก็บไว้ได้ในใจพี่ได้3 ปีนะ
นั่นไง
ละลายในหัวใจพี่อ่ะ
โอ้โห
อย่าไปเอาออกเอาออกดีละลายนะ อยู่ไกลไหมเนี่ย
อยู่ปทุมครับ
ปทุมสายในเหรอหรือสายในแถวประดุกเหรอลาดปลาดุกป่ะ
ปทุม
อยู่ตรงทางไปรังสิต
อ๋อไกลเลยเนี่ยดีนะไกลใจไม่ไกลใจลุงนะอยู่ใกล้ลุงเนี่ย
ใช่ <laughs> ครับผม
เจ้าดีครับบอกว่าอะไรนะลูก เข้ามาแล้วครับชุดเดียว30 2ชุด50เก็บได้ 30
ถามว่าคนไหนของเรา ตอนนี้อยู่ตรงขายสินค้าเนาะก็จะมีพวกของที่ระลึกอะไรเงี้ย ก็เป็น ใช่ใช่เป็นก็จะเป็นประมาณของก็จะเป็น อ่ะแบบโบราณโบราณเนาะก็จะประมาณแบบวิถีคนมอญน่ะ
ไม่ดูเลย ได้
ตรงนี้จะเป็นที่เขาปั้นโชว์อ่ะเป็นงานปั้นเครื่องปั้นดินเผาไปดูข้างในก่อน
พอได้เยอะเอาเข้าไปไว้ในเตาจุดไฟด้วยไม้เผา3 วัน 3 คืนจะเป็นสีส้ม แต่ถ้าเอาตัวนี้ใช้แกลบเป็นเชื้อเพลิงเผาเรียกเผาแบบลมควันจะกลายเป็นสีดำมันจะดำในเนื้อใน ส่วนแกลบเผาแล้วไม่ทิ้งค่ะเป็นขี้เถ้านำมาเผากับอันนี้กลายเป็นสีเทาคือควันบุหรี่นะแต่ลวดลายสวยๆนี่คือแกะด้วยมือหมดไม่มีพิมพ์เป็นที่ใส่เทียนหอมเครื่องหอมอโรมาของจ้ะ
อันนี้เสร็จแล้วเหรอครับ
ทางครับ ก็ไปแกะลายอยู่
อ๋อ อันนี้คือขึ้นงานขึ้นรูป
ตกแต่ง เป็นลักษณะนี้ แต่งแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
ก็เดี๋ยวเรามาดูน้องอ้อปั้นโอ่งกันนะฮะว่ามันจะออกมากันยังไงนะฮะมาคอยดูหน้าตากันนะทุกคนนะ นี่ก็ขึ้นรูปมาแล้วฮะ ตอนนี้เหมือนกระถางอะไรสักอย่าง เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เป็นกระบอกเป็นทรงกลวย ปั๊บเริ่มออกมาเป็นโอ่งแล้วนะฮะ ปึ๊บ บานออกมาโอ้โหสวยแล้วนะฮะตอนนี้เป็นรูปร่างแล้วนะครับ รูปหน่อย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 ปั๊บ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  เดี๋ยวทำตกแต่งนิดหน่อยปั๊บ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 โอ้โห เดี๋ยวทำลายนิดนึง ครับผมสำหรับที่นี่นะฮะ เขาเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวนะปั้นเองได้นะครับ
ก็สำหรับ EP นี้นะฮะ วันนี้ก็ได้รู้จักน้องๆ ทีมงานใหม่เนาะก็น้องอ้อแล้วก็น้องเอจำให้ดีนะสองคนนี้จำให้ดีอย่าจำสลับกันนะ เหมือนผมอะผมยังสลับเลย
เดี๋ยวก็ชิน
<laughs> แต่ตอนนี้เริ่มค่อนข้างจะชินแล้วอยู่กับน้อง บ่อยก็สำหรับ EP นี้นะฮะก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนเนาะที่อยู่ไม่ไกลกรุงเทพเพราะว่าที่นี่คือเกาะเกร็ด
เกาะเกร็ด
ไหนเรียกยากจริงๆ แล้วก็เป็น พื้นที่ที่จังหวัดนนท์ใช่ไหมนนทบุรีเนาะติดแม่น้ำเจ้าพระยา
คนที่ จังหวัดนนท์ที่ ขึ้นชื่อเรื่องการปั้นดินเผา
ใช่ใช่เป็นปั้น เดี๋ยวนี้เขาไม่ปั้นโอ่งกันแล้วเขาปั้นเป็นหม้อเล็กๆใช่แล้วก็เป็น
เป็นหม้อเล็กๆหม้อหมูกระทะจิ้มจุ่มอะไรประมาณนี้
อะไรประมาณนี้ใช่ใช่แล้วก็เป็นอะไรนะที่เป็นแกะลาย
ใช่ใส่กำยาน
แล้วก็ใส่กำยานใช่อะไรประมาณนี้นะฮะที่เห็นสวยๆตามบ้านซึ่ง เล็กๆเองราคาก็ ไม่แพงมากเนาะเพราะว่าถ้ารับไปขายที่อื่นน่ะถ้าคุณไปเห็นตามสถานที่ท่องเที่ยวที่อื่นอาจจะแพงกว่านี้เยอะนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็สำหรับ EP นี้ เราทั้ง3คนครับผม
ก็ลากันไปก่อนแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
ครับผมฝากด้วยนะทุกคนนะเพราะว่า ทีมงานเราตอนนี้คือจริงจังกันมากนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะฮะที่ ยัง ติดตามช่องซุปแจ็ค Channel อยู่แล้ววันนี้เราก็อย่างที่บอกเรา rebrand เป็นชื่อใหม่แล้วเป็นช่อง
A Life of Travel
สุดยอดนะครับ <laughs> ผมยังจำไม่ได้เลย ก็ยังไงคลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะฮะอยู่ที่สถานที่ปั้น
ปั้นดินเผา
เครื่องปั้นดินเผาฮะที่เกาะเกร็ดนะครับ
ใครมาก็แวะได้นะคะเพราะเขามีสอนปั้น
สำหรับ ใช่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 เขามีสอนปั้นด้วยราคาไม่แพงด้วย
ใช่มี
ใช่ใช่ใช่
สอนฟรีแต่เสียเงินซื้อดินเฉยๆ
อ่าฮะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่เราปั้นเนี่ยมันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรหนึ่งเดียวในโลกใช่ก็คือของเราเลยอ่ะมันจะเบี้ยวมันจะอะไรมันก็คือมันมีอันเดียวในโลกนี้ใช่เป็นของเรา
ใช่แล้ว เรา เอากลับบ้านได้นะคะเอากลับบ้านได้
ใช่ครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย